น้ำมันมะกอก กับอัลไซเมอร์สองอย่างนี้มันเกี่ยวกันได้ยังไง แล้วมันจะช่วยป้องกันได้จริงเหรอ เรื่องนี้มีคำตอบที่น่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้นะครับ จะเป็นโรคอะไรก็ได้ ขออย่างเดียว อย่าเป็นอัลไซเมอร์เลย หรือบางทีอาจจะเคยคิดอยู่ในใจด้วยซ้ำไป มันสะท้อนความกลัวที่แบบฝังรากลึกเลยนะครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือหนึ่งในโรคที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษย์เรา เอะแล้วไอ้ความน่ากลัวของอัลไซเมอร์เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ เรามาเริ่มกันที่จุดนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ เพราะว่านี่แหละคือเหตุผลสำคัญเลยที่ว่าทำไมการป้องกันถึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คือโศกนาฏกรรมของโรคนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวผู้ป่วยเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่คนที่อยู่รอบข้างสิครับ ทั้งครอบครัว ทั้งคนที่รัก ต้องทนเห็นคนที่เคยรู้จัก ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา มันเป็นความทุกข์ทรมานที่แบบสุดๆเลยนะครับ และนี่แหละคือแรงผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องพยายามหาคำตอบให้ได้ เอาละครับ แล้วเบาะแสแรกที่น่าสนใจมากๆ เนี่ย มันมาจากไหนรู้ไหมครับ มันมาจากเรื่องราวที่เหมือนกับเป็นปริศนาเลย เรื่องราวของผู้คนในดินแดนแถบเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองครับ คือเป็นเวลาหลายสิบปีเลยนะ ที่นักวิจัยเขาสังเกตเห็นเรื่องที่มันแปลกมาก คนที่อาศัยอยู่แถบนี้นะครับ ดูเหมือนจะมีเกราะป้องกันอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีปัญหาสมองเสื่อมน้อยกว่าคนในพื้นที่อื่น แบบเห็นได้ชัดเลย คำถามสำคัญก็คือ แล้วไอ้เกราะป้องกันที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พอไปเจาะลึกลงไปดูเรื่องอาหารการกินของพวกเขาเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เจอของดีเลย มีอยู่ 3 อย่างที่โดดเด่นขึ้นมาชัดเจนมาก อย่างแรกเลยนะ คือกินผักผลไม้กันแบบจัดเต็มมาก ตั้งเป้ากันเลยว่าวันหนึ่งต้องกินให้ได้ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็อย่างที่ 2 ที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือการใช้น้ำมันมะกอกแบบ โอ้โห ชุ่มฉ่ำในแทบจะทุกเมนูเลยครับ และนั่นแหละครับก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยว่า หรือว่าน้ำมันมะกอกนี่แหละ คือพระเอกตัวจริงในเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวก่อนแค่นี้มันก็ยังพิสูจน์ได้100%ใช่ไหมครับ เพราะมันอาจจะเป็นเพราะอากาศดีก็ได้ วิถีชีวิตเขาผ่อนคลาย ไม่เครียด หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกตั้งมากมาย แล้วเราจะแยกออกมาได้ยังไงล่ะ ว่าน้ำมันมะกอกนี่แหละ คือตัวแปรสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ และนี่แหละครับ คือจุดที่ห้องทดลองต้องเข้ามามีบทบาท กับการศึกษาในหนูทดลอง ที่จะมาช่วยไขปริศนานี้ให้มันกระจ่างชัดเจนไปเลย คือเพื่อที่จะพิสูจน์ให้มันชัดๆ ไปเลยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกัน แต่เป็นเหตุเป็นผลกันจริงๆ เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องออกแบบการทดลองที่สามารถควบคุมตัวแปรทุกอย่างได้หมดจด และสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือเขาสร้างหนูที่มียีนอัลไซเมอร์ของมนุษย์ขึ้นมาเลย แล้วจากนั้นก็แบ่งหนูออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้กินน้ำมันมะกอก extra virgin เป็นประจำเลย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้กิน แล้วก็จับตาดูพวกมันแก้ปริศนาในเขาวงกตเป็นเวลาเกือบปีเต็มๆเลยครับ แล้วผลที่ออกมานั่นแหละครับ โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลย กลุ่มที่ได้น้ำมันมะกอกเนี่ยไม่ใช่แค่ความจำดีกว่านะครับ แต่ยังฉลาดขึ้น แก้ปัญหาต่างๆ ได้เก่งขึ้นด้วยซ้ำ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งอะละก็มีอาการสมองเสื่อมไปตามที่เขาคาดการณ์เอาไว้เป๊ะๆเลย นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากๆ แต่จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาให้ก่อนที่สมองของหนูจะเริ่มเสียหายเต็มที่นะครับ นั่นมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าพลังที่แท้จริงของมันเนี่ยอยู่ที่การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่การรักษาตอนที่อาจจะสายเกินไปแล้ว โอเค ฟังดูดีมากๆ เลยใช่ไหมครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ในชีวิตจริงล่ะ เราต้องทำยังไง เอาละจากห้องทดลอง เราจะพากลับมาสู่ห้องครัวของเรากัน มาดูกันครับว่าจะเอาความรู้นี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง ตัวเลขมหัศจรรย์จากงานวิจัยนี้ก็คือ เลข 4 ครับ ใช่แล้วครับ 4 ช้อนโต๊ะต่อวัน นี่คือปริมาณของน้ำมันมะกอก Extra Virgin ที่เขาแนะนำเลย เพื่อสุขภาพสมองที่ดีในระยะยาว เอ๊ะแล้วจะกินยังไงล่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องถึงกับยกซดนะครับ ลองไอเดียสร้างสรรค์แบบนี้ดูเป็นไง อย่างแรกเลยนะ ลองเอาไปตีผสมกับกาแฟร้อนๆ ให้มันขึ้นฟองนุ่มๆ feel เหมือนคาปูชิโน่เลย หรือจะเอาไปผสมกับช็อกโกแลตก็อร่อยไปอีกแบบ หรือแม้กระทั่งแบบไทยๆเลยนะ เหยาะลงในน้ำพริกถ้วยโปรด โอ้โห เป็นวิธีที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าน้ำมันมะกอกอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ มันต้องทำควบคู่กันไป ยังมีอีก 2 อย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ 1 คือ ย้ำอีกทีนะ ผักผลไม้ครึ่งกิโลกรัมทุกวัน และอีกหนึ่งตัวช่วยที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ กาแฟดำครับ เรื่องกาแฟนี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ คือมันมีข้อมูลว่าคนที่ร่างกายเผาผลาญคาเฟอีนได้ช้ากว่าคนอื่น ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของยีนเลยนะ กลับกลายเป็นว่าได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลย เพราะว่าระดับคาเฟอีนในเลือดของเขาจะสูงอยู่นานกว่า มันเลยไปสัมพันธ์กับการมีไขมันในร่างกายน้อยลง แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงเบาหวานได้อีกด้วย เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงบทสรุปกันดีกว่า ว่าเราจะเอาเรื่องทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงกันได้ยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำลอยๆ เลย แต่ว่าเป็นการสรุปประเด็นสำคัญจากงานวิจัยที่นำเสนอโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑา ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคอุบัติใหม่ระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เข้าไปอีก ถ้าอย่างนั้นแผนดูแลสมองของเราสรุปง่ายๆ ได้เป็น 3 ข้อเลยนะครับ ข้อ 1 น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ 4 ช้อนโต๊ะทุกวัน ข้อ 2 ผักผลไม้ครึ่งกิโลกรัม และข้อ 3 กาแฟดำอาจจะเป็นตัวเสริมที่ดีมากๆเลย และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนะครับคำถามสุดท้ายจึงอาจจะไม่ใช่ว่า เรารู้อะไร แต่คือจากทั้งหมดที่ได้ฟังกันมาเนี่ย จะเลือกเริ่มลงมือทำอะไรเล็ก ๆ สักอย่าง ตั้งแต่วันนี้เลย ได้หรือยังครับ